สวัสดีค่ะ เรามาทำเรามาดู พญานาค พญานาคนี้ สถานที่นี้อยู่ที่วัดโคกสะอาดค่ะ นี่ก็ภายในวัด มีพญานาค มี เดินเข้ามาอีกหน่อย ก็จะเป็น เป็นทางซึ่งไปสู่ศาลา ศาลาหอฉัน ศาลาหอฉัน หันซ้ายมา ด้านขวาจะเป็นพระอุปคุตค่ะ พระอุปคุต เดินลงไปก็จะเป็นสระน้ำ สระน้ำที่ใหญ่ ตรง ตรงถนนมีรถผ่านด้วย ตรงนี้เป็นวิหาร วิหาร ชัยมงคล นี่ก็เป็นต้น ต้นไม้ ที่ เขาเรียกต้นอะไร เป็น รากฝอยๆเยอะ ภายใน สถานที่ก็ร่มรื่นค่ะ ร่มรื่นมาก เข้าไปก็มีลาน ลานธรรม มี โบสถ์ มี ศาลา มี อะไรตามที่ ที่วัดมีนะคะ มีครบทุกอย่าง แต่ตรงนี้ก็เป็น บันได บันไดลงไปสู่น้ำ ในน้ำก็มีปลาเยอะแยะ มีหลายปลาด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ชมค่ะ สวัสดีค่ะ